Got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
ディア スからチャル ハノ ール、モリエ ン テス か らチャル ハノール。
Everybody come here, gather round.
さあ インテル、さらにいってん を 追加し にたいゼロとしています。
Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me?
いいボールだ。
I don't get along with anybody, honestly.
チャルハノール、もういいで すね。
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
チャル ハノール、ヘッドだ。ノール、
Wait, all these thoughts are too negative.
中 央まと めてきた。
I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive.
裏のス ペー ス を狙う。
You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack.
上がる。ゴール インテル。
I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
決めた、素晴らしいゴール。
I'll give up everything.
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องนะครับ หลายคนอยากจะให้ลองเล่นลองรีวิวมิดฟิลด์คนนี้ก่อนเพราะว่าน่าสนใจไม่ว่าจะยืนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่ายืนปีกขวานะครับ เปิดโหม่งแม่นเหลือเกินฮาคาน คันฮาโนกูนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติตุรกีจากอินเตอร์มิลานนะครับผมใครที่รอรีวิวตัวอื่นอยู่ถ้าเกิดว่าผมทำไม่ทั่วถึงยังไงก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะฮะแต่ละคลิปเนี่ยใช้เวลาทำนานมากๆเลยนะครับนี่นั่งทำตั้งแต่เช้าเลยนะตำแหน่งหลักจริงๆของเขาจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่าสไตล์ของเขาจะเป็น Creative Playmaker มันจะไม่แสดงผลที่ตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับถ้าเกิดยืน ซี เอ็ม เอฟ มันจะเป็น Off Style ไปถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ Creative Playmaker แสดงผลจะต้องยืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับถ้ายืนตรงกลางนะหรือจะเล่นเป็นปีกสูงก็ได้นะครับปีกสูงปีกซ้ายปีกขวานะครับจะเป็นปีกสไตล์ Creative Playmaker ก็ได้ถือว่าเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์ในแนวรุกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าในช่วงต้นนี้ผมจะจับยืน เอ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงปลายจะลองเอาไปเล่นเป็นปีกดูนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมทำเวลตันเรียบร้อยนะครับ ฮาคาโนกูจะทำตันรวมโบนัสได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมการอัพเนี่ยก็สามารถอัพได้หลายแบบนะครับนักเตะตัวนี้มีความหลากหลายในการอัพค่าพลังเหลือเกินเชียวนะครับแล้วก็สามารถอัพค่าทีมในขณะที่ค่าพลังตัน เก้าสิบเจ็ด ได้ด้วยนะครับกด auto นำทางไปก่อนนะฮะกด auto นำทางจะได้ Overall Rating ที่ เก้าสิบห้า คุณดูรายละเอียดค่าพลังบางอย่างนะครับเราสามารถปรับได้นะครับอย่างเช่น ball control เนี่ย แปดสิบเก้า ให้เป็นสีเขียวเข้ม เก้าสิบ ก็ได้นะครับผมจบสกอร์ เจ็ดสิบเจ็ด finishing สีส้มนะเดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นสีเขียวอ่อนอย่างน้อยนะครับในการยิงตรงกรอบนะฮะลูกฟรีคิกลูกโค้งเนี่ยก็ปรับเพิ่มได้นะครับแล้วก็เรื่องของเกมรับนะครับเนื่องจากตำแหน่งหลักตามการ์ดจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ เวลาเรากด auto เนี่ยเกมจะบอกว่าให้เราอัพ defending ด้วยนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสายรุกนะครับเอาออกให้หมดเลยฮะ defending เอาออกให้หมดเลยนะฮะเป็นสีแดงแป๊ดอยู่แล้วนะครับแทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับเอาออกให้เหลือศูนย์เลยนะครับ kicking power เนี่ยแปดสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็น เก้าสิบ เป็นสีเขียวเข้มนะอันนี้เพิ่มได้นะครับ balance stamina ก็จะเพิ่มไปตามลำดับเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่เราสามารถปรับปรุงค่าพลังได้หลากหลายรูปแบบจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะอัพตามผมนะฮะก่อนอื่นนะครับใส่ finishing ก่อนเลย ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยเวลากด auto เนี่ยเกมจะไม่ให้เราอัพ finishing แต่ตัวนี้เราจะไปเล่นเป็นปีกแล้วก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใส่ยิงตรงกรอบไปด้วย finishing นะครับใส่ไปสี่นะครับผมตอนแรกจากเดิมเนี่ย finishing เจ็ดสิบเจ็ดนะตอนนี้เพิ่มเป็น แปดสิบเอ็ดนะฮะจากสีส้มเป็นสีเขียวอ่อนเลยนะครับแล้วผลพลอยได้ก็จะได้มาเป็นยิงลูกฟรีคิกแปดสิบเก้าด้วยลูกโค้งแปดสิบเจ็ดนะครับใครจะเพิ่ม finishing มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะฮะแต่สำหรับผมเองผมว่า แค่ สี่ ก็เพียงพอแล้วเนาะแล้วเรื่องของ low pass lofted pass นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะดีอยู่สวยอยู่สีเขียวเข้มอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าผมจะเอาแต้มไปอัพอย่างอื่นด้วยนะฮะผมก็เลยลด passing จาก สิบสอง เหลือ สิบเอ็ด นะครับมันก็ยังเป็นสีเขียวเข้มอยู่ดีนะฮะสิ่งที่เราเพิ่มก็คือใส่ dribbling นะฮะจาก แปด เป็น เก้า ด้วยนะครับเราจะได้ball control มาเป็นสีเขียวเข้มเป็น เก้าสิบ นะครับนี่มันมีเหตุผลนะที่ผมจะลดจะเพิ่มอะไรแบบไหนนะครับผมอ่ะทีนี้เราจะเหลือ point อยู่ สี่ point นะครับเราจะไปเพิ่ม kicking power อีกนะ kicking power จากเดิมตอนแรกจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ แปดสิบเก้า นะครับ ไปใส่ lower body strength นะครับผมจาก แปด ให้เป็น เก้า นะครับ ก็จะกลายเป็น kicking power เตะแรงเนี่ยเป็น เก้าสิบ นะครับผม แล้วก็เราจะเหลือ point อีก หนึ่ง point ไปอัพค่าทีมด้วยนะครับ อัพ lower body strength เนี่ย นอกจากเพิ่ม kicking power แล้วนะครับ ก็จะไปเพิ่ม speed ต้นแล้วก็ความอึดด้วยนะครับ overall rating เราได้ เก้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจับลงทีมจะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับ แถมเหลือ หนึ่ง point ไปอัพค่าทีมอีกด้วย อย่างที่บอกไปนะครับ นักเตะตัวนี้เนี่ยเราสามารถประยุกต์อัพได้หลากหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับผมขึ้นอยู่กับเอาไปใช้งานในด้านไหนนะครับ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าตำแหน่งหลักจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะ ถ้าไปกด auto เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาเล่นเป็นตัวรุกนะครับนี่ อ่าอัพตามนี้ก็จะได้ point อีกหนึ่ง point นะครับไปอัพค่าทีมนะครับแล้วแต่ว่าเราเล่นสไตล์ไหนนะครับเดี๋ยวในช่วงต้นนี้ผมจะจับยืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายจะจับไปยืนเป็นปีกขวา แล้วก็ปีกซ้ายมันก็ยืนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท้าหลักของเขาคือเท้าขวานะครับถ้าเอาเล่นปีกขวาเนี่ยมันก็จะเป็นการเน้นเปิดโหม่งมากกว่านะครับหรือจะยืน ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะจริงๆเนี่ยก็เป็น off style ไปนะครับผมอ่ะมาดูรายละเอียดข้างในนิดนึงนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อายุ ยี่สิบแปด ในเกมนะครับตำแหน่งสามารถเล่นได้หลากหลายเหลือเกินนะฮะปีกซ้าย ปีกขวา ปีกต่ำปีกสูงนะครับหรือ เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ Creative Playmaker แสดงผลก็ต้องยืนตามที่บอกไปนะครับ เกมรุกได้ แปดสิบ นะฮะ ball control dribbling tight possession นี่ เก้าสิบ แปดสิบหก แปดสิบแปด นะฮะเป็นสีเขียวเข้มสวยๆเลยนะฮะ low pass lofted pass เราลดลงมาแต่ก็ยังสูงอยู่ดีนะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม จบสกอร์เราเพิ่มมาเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับเป็นสีเขียวอ่อนนะครับยิงลูกฟรีคิกเราเพิ่มมาเป็น แปดสิบเก้า ลูกโค้งเราเพิ่มมาเป็น แปดสิบเจ็ด นะครับดูที่ศักยภาพทางด้านกำลังกายนะฮะ speed แปดสิบสาม speed ต้นเป็น แปดสิบ นะฮะยิงแรง kicking power นะครับได้เป็นสีเขียวเข้ม เก้าสิบ เลยนะฮะ balance ทรงตัว แปดสิบเอ็ด และความอึด stamina ก็เพิ่มมาเป็น แปดสิบสี่ นะครับเท้าหลักคือเท้าขวานะฮะการใช้เท้าซ้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะความแม่นยำ medium นะครับหรือว่า สอง เต็ม สี่ นั่นเองนะครับอ่าหลักๆต้องล็อกเข้าขวาเนาะสกิลนะครับก็มี สิบ สกิลเต็ม max นะครับมี skill defense God move นะครับมี สอง สกิลครองบอลนะฮะแค่ สอง เนาะเสียดายไม่มีพวก double touch พวกสกิล turn อะไรต่างๆ ไม่มีนะฮะแต่ก็ยังมีสกิลยิงปั่นโค้ง ยิงไกลพุ่งพุ่ง knuckle shot dipping shot สกิลยิงเพียบเลยนะฮะสกิลเอ่อ playmaker นะครับ through passing แทงทะลุช่อง weighted pass เปิดบอลแม่นยำ pinpoint crossing cross บอลจากด้านข้างด้วยถ้าเกิดเอาไปเล่นเป็นปีกนะครับแล้วก็มีสกิลปั่นก้อยยิงข้างเท้าด้านนอก outside curler อีกด้วยนะครับ ชื่อของฮาคานคันฮาโนกูนะครับถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามผลงาน หรืออาจจะไม่ค่อยได้ได้ยินชื่อเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเขาเล่นในซีรีส์ไอตาลีนะครับแต่ก็เล่นกับอินเตอร์มิลานนะถ้าเกิดใครได้ติดตามอย่างน้อยๆเนี่ยผลการแข่งขันนะครับหรือว่าหัวข้อข่าวอะไรต่างๆ ก็คงได้ยินชื่อกันมาบ้างนะครับผมอ่าบางคนก็ดูแต่พรีเมียร์ลีกเนาะก็ต้องเข้าใจด้วยนะบางคนไม่ได้สนใจลีกอื่นเลยนะครับผมแต่บางคนก็บอกว่าเออดังจะตายดังจะตายอันนี้ผมพูดในภาพรวมนะเพราะคนก็ไม่ได้ติดตามจริงๆนะครับผม ในช่วงต้นนี้เนี่ยผมจับยืน เอ เอ็ม เอฟ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นแผนที่มี เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ สองคนนะครับ ยืนคู่กันนะ ยืนฝั่งซ้ายจะได้ ถ้าเกิดมีโอกาสยิงไกลก็ล็อกด้วยขวานะครับ ยิงขวานะครับ หมุนแบบนี้แล้วปาลงนี้ เฉียวเสาไปนิดเดียวสำหรับท่านไหนที่อัพโดยการกด auto ไปแล้ว แล้วไม่ได้ปรับอะไรเนี่ย มันจะไปอัพแบบ defending ด้วยนะครับ defending เนี่ยก็อัพตาม ซี เอ็ม เอฟ ไงตำแหน่งหลักของเขาถึงแม้ว่าคือส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครที่เอาไปยืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ ตามตำแหน่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ คือมันก็ช่วยเกมรับได้บ้างในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าคือเราเห็นค่าพลังไปแล้วอ่ะ pattern ค่าพลังมันเน้นเกมรุกมากกว่านะครับถ้าเกิดไปอัพ defending เนี่ยแทบจะไม่ได้ส่งผลอะไรเลยเพราะมันเป็นสีแดงแป๊ดๆอยู่แล้วนะครับผมแต่คือกด auto มันเอาตามตำแหน่งหลักนะครับถึงแม้ว่าค่าพลังข้างในเนี่ยเราต้องดูด้วยนะฮะนักเตะบางคนเนี่ยอย่างเปดี้ก็เหมือนกันนะกาบี้ก็เหมือนกันนะเป็นตัวรุกแต่ว่าตำแหน่งหลักเป็น ซี เอ็ม เอฟ แล้วเป็น Creative Playmaker ในบางร่างก่อนอัพก็คิดดูดีๆนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอัพไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับนักรบย่อมมีบาดแผลอยู่แล้วนะครับผมการเล่นฮาคานุกูโดยเล่นเป็น เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นต้องบอกว่าเล่นเยอะมากนะไม่ใช่เล่นแค่แมตช์สองแมตช์นะเล่นไม่ต่ำกว่าสิบห้าแมตช์ <laughs> เออไม่ต่ำกว่าสิบห้าแมตช์นะครับคือจังหวะมันได้บอลมันไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเกิดเราจงใจที่จะเล่นแบบตามสไตล์ของเราโดยไม่ได้เน้นปั้นเน้นรีวิวตัวที่เล่นเนี่ยคือมันใช้เวลาเยอะมากนะครับนี่ขนาดผมเล่นแบบเน้นปั้นนิดนึงนะฮะต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นใครที่รอคลิปอื่นอยู่เนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับมันใช้เวลาเยอะจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเออเสกขึ้นมาได้แบบภายใน ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทียังต่ำรวมทุกขั้นตอนนี่รวม สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะโอ้โหเหนื่อยจริงๆนะครับผมดูลูกนี้ฮะแต่ว่าจุดสังเกตของการเล่น เอ เอ็ม เอฟ คือเราต้องเน้นเล่นแบบปั้นบอลให้กับกองหน้าให้กับปีกมากกว่าที่จะเลี้ยงบอลไปกับเท้าแล้วยิงเองเล่นสไตล์คล้ายๆกับเดอะบอยเลยใครเล่นเดอะบอยอยู่นะครับสไตล์คล้ายๆกันเลยไม่ได้หมายความว่าเก่งเท่ากันนะหมายถึงว่าวิธีการเล่นคล้ายๆกับเดอะบอยเลยนะครับคือเป็นตัวที่ป้อนบอลให้กับเพื่อนมากกว่าแล้วก็บางจังหวะที่หากมีโอกาสยิงไกลได้ยิงเลยครับมี skill สนับสนุนนะครับแต่หลักๆอ่ะที่ผมเล่นนะผมเน้นแบบชงให้กับเพื่อนมากกว่านะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ นี่แทงทะลุช่องนิ่มๆเลยฮะจ่ายคือและพาสสวยๆเยอะนะครับเป็นตัวที่ออกบอลดีนะฮะคือไม่ต้องเป็นตัวจบสกอร์หรอกถ้าถ้าผมเล่นนะถ้าเล่น เอ เอ็ม เอฟ นะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเปิดบอลแม่นนะครับนี่อันนี้จังหวะโฉบไปด้านซ้ายแล้วเปิดเข้ามานะครับเปิดด้วยเท้าซ้ายนะฮะแต่จริงๆเท้าซ้ายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จังหวะบอลมันได้นะครับมี skill pinpoint crossing นะครับยืนปีกซ้ายก็ได้นะแต่อันนี้ยืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับจังหวะเติมขึ้นไปฝั่งซ้ายนะครับ มี skill สนับสนุนในการจ่ายบอลเพียบเลยนะครับดูจังหวะนี้นะครับรับแล้วปั่นก้อยลูกนี้แหมจังหวะเนียนๆในการแทงทะลุช่องโดยการปั่นก้อยนะครับสวยๆเลยแล้วจังหวะต่อไปเราจะเล่นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับแต่จังหวะออกบอลจากตรงกลางสนามอันนี้สำคัญนะจะออกไปด้านข้างหรือออกไปด้านหน้านะขึ้นอยู่กับมิดฟิลด์ตัวรุกสไตล์ Creative Playmaker นี่นะครับผมบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นตัวปิดทองหลังพระบ้างอะไรบ้างนะฮะอาจจะไม่ใช่ตัวจบที่ดีนะฮะแต่เป็นตัวเริ่มที่ดีนะครับการออกบอลที่แม่นยำเป็นสิ่งที่สำคัญในการเข้าทำเกมรุกของเรานะครับถ้าเราออกบอลไม่แม่นเราก็จะหงุดหงิดเนาะเออเป็นตัวออกบอลที่ดีเหมือนกันเนี่ยนี่จังหวะโยกเข้าไปนะครับหาช่องแล้วลองหน่อยดิ เสียดายเนาะคือบางจังหวะผมคิดว่า เขายิงไกลได้แต่ว่าผมอาจจะยิงจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่โยกเข้าในโยกเข้าในแล้วปั่นอีกทีนึงดีนี่มันรู้สึกมันไม่ค่อยโค้งพอแต่บางคนเนี่ยอาจจะอัพแบบ finishing เพิ่มขึ้นกว่าผมอีกนะฮะบางคนอาจจะอัพ finishing เพื่อเพิ่มลูกโค้งลูกยิงตรงกรอบแล้วก็ลูกฟรีคิกมากขึ้นนะครับก็ก็แล้วแต่สไตล์นะครับแต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สนค่าพลัง overall ข้างนอกนะครับจริงๆอัพเก้าสิบหกแล้วเพิ่ม finishing มากกว่านี้อีกเนี่ยก็จะโค้งมากกว่านี้นะครับโค้งอีกทีนึงเนี่ยรู้สึกมันมันติดนิดนึงนะครับลูกฟรีคิกจ้า นี่ยิงได้เหมือนกันนะครับเวลาเราอัพเพิ่ม finishing มันก็จะไปเพิ่มในเรื่องของการยิงตรงกรอบลูกโค้งนะครับแล้วก็การยิงฟรีคิกด้วยนะครับมีประโยชน์เลยแหละนะใส่ finishing นะครับแต่ใส่พอประมาณนะแล้วแต่ว่าจะชอบประมาณไหนนะครับเปิดด้วยซ้ายอีกทีนึงโค้ง คือบางคนอาจจะไปใส่ finishing แบบเต็ม steam เลยนะค่าพลัง overall จะเป็นเก้าสิบหกอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ชอบเลยนะฮะว่าสนค่าพลังข้างนอกหรือเปล่าดูฮะลูกนี้แทงให้กับฮาแลนด์นิ่มๆเลยครับ เป็นตัวออกบอลเป็นตัวจ่ายบอลที่ดีนะเออโดยเฉพาะจังหวะบอลสั้นหรือว่าบอลที่ไม่ได้ต้องใช้จังหวะมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าพาบอลไปกับเท้าบางทีมันอาจจะมีติดๆนิดนึงถึงแม้ว่า ball control จะอัพมากขึ้นก็ตามนะครับแต่อย่าใช้จังหวะมากจนเกินไปนะครับแล้วปั่นอีกทีนึงดิง ถ้าเอามายืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับเราก็จะได้ตัวจ่ายบอลที่ดีตัวป้อนบอลตัวสร้างสรรค์เกมที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำชิ่ง one two หรือว่าแทงทะลุช่องจ่ายบอลสั้นเนี่ยมี skill สนับสนุนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเอาไปยืนเป็นปีกขวาล่ะบางคนนิยมเอาไปยืนเป็นปีกขวานะครับสไตล์ Creative Playmaker แสดงผลที่ตำแหน่งปีกขวาปีกสูงแบบนี้ด้วยนะครับผมค่าพลังไม่ drop ด้วยนะยืนได้เก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็จะได้ใช้ศักยภาพในการเปิดบอลแม่นๆของเขาจากฝั่งขวาโดยการเน้นเปิดโหม่ง gaming กองหน้าตัวจริงผมใช้เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับตัวสำรองนี่เป็นฮาแลนด์นะฮะเหมาะเลยสำหรับการเปิดโหม่ง gaming นะครับผม คือถ้ายืนปีกขวามันก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker ไปนะครับการเปิดบอลดูวิถีโค้งดิ เล่นปีกขวาสไตล์ Creative Playmaker สไตล์สร้างสรรค์เกมริมเส้นแบบนี้เนี่ยข้อเสียคือเราอาจจะไม่ได้ปีกที่มีความเร็วเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องใช้จังหวะฝากหรือว่ากระชากลากเลื้อยมันอาจจะไม่ค่อยมีนะแต่ว่าเราจะได้ปีกที่มีความเปิดบอลแม่นขึ้นนะครับเนี่ยใช้เหลี่ยมนิดนึงนะฮะคือมันอาจจะไปด้วยความเร็วไม่ได้นะครับอาจจะต้องใช้จังหวะนิดนึงแล้วพวก skill สนับสนุนในการ turn บอลอย่างมักเซย turn double touch อะไรพวกนี้เนี่ยไม่มีนะครับคืออาจจะต้อง เล่นทีมเวิร์กนิดนึงอ่ะเล่นนักเตะประมาณนี้เนี่ยความสามารถเฉพาะตัวในการล็อกเลี้ยงอะไรพวกนี้อาจจะน้อยแล้วต้องอาศัยทีมเวิร์กนิดนึงนะครับในการฝากแล้วชิ่งหรือประคองเหลี่ยมบอลนิดนึงนะครับไม่ให้ช้าจนเกินไปหรือเร็วจนเกินไปนะครับถ้าเราประเมินแล้วว่าเหลี่ยมนี้เปิดได้นะครับแบ็คของคู่ต่อสู้หรือกองหลังของคู่ต่อสู้ตามไม่ทันแล้วเปิดเลยนะครับนี่จังหวะนี้เอาบอลลงสวยแล้วมีพื้นที่มีเวลานะครับฮาแลนด์อยู่ข้างในเปิดบรรจงเข้าไป โหม่งตรงตัวซะงั้นเปิดสวยมากนะครับ บอลวิถีโค้งสวยมากนะครับ มี skill สนับสนุน pinpoint crossing เนี่ยเปิดโค้งสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่าพลังการเปิดก็แม่นยำอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของเขานี่คือการการส่งบอลสั้นส่งบอลยาวเนี่ยคือเป็นค่าพลังที่สูงที่สุดของเขาอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เรียกจุดโทษได้แล้วก็ยิงเองเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะลด passing ลงไปแต้มหนึ่งนะฮะ แต่ค่าพลังการส่งบอลนะฮะ passing นะครับ low pass แล้ว pass ก็ยังสูงอยู่ดีนะครับผม แต่การเล่นปีกสไตล์ Creative Playmaker นะครับแน่นอนฮะปีกสไตล์นี้จะไม่ใช่ปีกที่เน้นความเร็วเท่าไหร่นักนะครับเป็นปีกที่สร้างสรรค์เกมนะฮะแล้วก็เรื่องของการตัดเข้ามายิงข้างในนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยปีกสไตล์ Creative Playmaker อาจจะวิ่งตัดเข้ามาข้างในเพื่อลุ้นทำประตูน้อยกว่าพวกสไตล์ Prolific Winger อันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับแต่เราจะได้ในเรื่องของการเปิดบอลที่แม่นขึ้นแหละ ถ้าเราประคองจังหวะได้นะครับเราดูว่าเออจังหวะไหนควรแทงควรไปได้เหลี่ยมไหนไปได้เนี่ยไปได้แล้วไปนะครับไปได้แล้วไปแล้วรอประคองเปิดนะครับคุณจะเปิดแบบ stunning cross หรือว่าเปิดแบบธรรมดาก็ได้แล้วแต่จังหวะว่าเออบอลสั้นบอลไกลนะครับผม หลักๆเลยถ้ายืนปีกเนี่ยเราจะได้ปีกที่มีการเปิดบอลที่แม่นยำมากนะครับมันจะไปล็อกเข้าเท้าขวาด้วยนะครับถ้ายืนฝั่งขวาแบบนี้นะฮะเนี่ยครับประคองนิดนึงแล้วเปิดดูโค้งวิถีบอลเด ถ้าเกิดใครชอบเปิดโหม่ง gaming ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถเล่นเปิดโหม่งจากด้านขวาได้ดีทีเดียวนะครับดูจังหวะชิงกับแบ็คครับแล้วไปต่อโอ้โหถ้าเหลี่ยมคุณดีนะประคองบอลดีๆจังหวะดีๆเนี่ยคุณได้เปิดบ่อยๆแล้วก็ได้ทำประตูบ่อยๆนะครับจากจังหวะเปิดโหม่งแบบนี้นะครับสัปดาห์นี้ฮาคาโนกูเนี่ยฟอร์ม B นะครับจุดสังเกตคือนักเตะฟอร์ม B หรือ A ก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะหัวตกนะครับผมเล่นไปประมาณสัก สิบห้า แมตช์เนาะหัวตกหัวแดงแบบนี้ประมาณ สอง แมตช์นะครับก็มีบ้างนะไม่ใช่ว่าฟอร์ม A ฟอร์ม B แล้วหัวจะไม่แดงเลยนะก็ก็มีบ้างนะครับตอนนี้สัปดาห์นี้ฮาคาโนกูฟอร์ม B นะครับเพราะฉะนั้นก็ลงเล่นได้แหละนะเป็นตัวจริงได้นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับนักเตะคนนี้นะครับก็คือว่าเราสามารถประยุกต์แล้วก็ปรับปรุงค่าพลังในการอัพเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบนะครับโดยที่ค่าพลัง overall ข้างนอกมันยังอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด อยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสเกลค่าพลังที่ เก้าสิบเจ็ด ปิ่มๆจาก เก้าสิบแปด แล้วนะครับทำให้เราปรับหลายอย่างเนี่ยมันก็เลยยังอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด อยู่นะครับแถมยังเหลือ point ไปอัพค่าทีมได้อีกด้วยนะครับอันนี้สำหรับใครที่ยังซีเรียสเรื่องค่าพลัง overall ข้างนอกนะครับแต่สำหรับบางคนที่ไม่ซีเรียสค่าพลัง overall ข้างนอกเนี่ยจริงๆก็สามารถอัพเหลือ เก้าสิบหก โดยที่ข้างในไส้ในเนี่ยไปเพิ่มจุดเด่นเรื่องของ passing เรื่องของลูกโค้งลูกอะไรพวกนี้นะครับเน้นเปิดโหม่งไปเลยอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับโขกอีกทีนึงเปิดโค้งน่ากลัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับคือถ้าเกิดใครไม่ชอบจริงๆแบบว่าโอ้เราไม่ค่อยติดตามลีกซีรีอาเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นตัว spare ก็ได้นะเป็นตัวสำรองเอาไว้ยืน ซี เอ็ม เอฟ ได้ เอ เอ็ม เอฟ ได้ปีกซ้ายปีกขวาได้เป็นตัวชงให้กับเพื่อนที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับฮาคานคันฮาโนกูนะครับแต่แมตช์ไหนถ้าเกิดหัวตกนะไม่ต้องเอาหัวแดงแล้วครับหัวส้มเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเอาลงนะฮะ <laughs> เอาลงเฉพาะแมตช์ที่ฟิตๆนะครับคุณจะเห็นศักยภาพของนักเตะคนนี้ได้มากที่สุดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ลงช้าเลยกว่าจะเสร็จ
解説はEach and every day,
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อ
past is where it stays,
เลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
ペドリからチャルハノール。
I thought I would never be fine.
スペースを狙った。これを読んでいた。
I strive just to say I'm alright.
モリエンテス。チャルハ ノー
And for the first time in a long time, I'm alright.
近いですよ、ここは。
I've seen a lot of change,
スルーパス。
これ仕 掛けるか。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
シュ ート。